รู้ก่อนเลือก สาม จุดเด่น สาม จุดด้อย บ้านสไตล์นอร์ดิก ข้อที่หนึ่ง รูปร่างรูปทรงสวยโดดเด่นเตะตา เนื่องด้วยว่าบ้านทรงนอร์ดิกนะครับเป็นบ้านที่มีลวดลายมีเส้นสายที่คมชัดและชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างมองเข้ามาแล้วโดดเด่น เนื่องด้วยว่าไม่มีชายคาทำให้มีลักษณะที่แปลกตาออกไป ด้านหน้าที่มีลักษณะเป็นหน้าเต็มทั้งหน้าและด้านหลัง รวมถึงกรอบบริเวณหน้าบ้านที่มีความชัดเจนในรูปทรงนะครับบ่งบอกถึงสไตล์บ่งบอกถึงความนิยมชมชอบของเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดี ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับเจ้าของบ้านที่เลือกบ้านสไตล์นี้นะครับมักจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของหลายๆคนนะครับก็มักจะเป็นการตัดสินใจของตัวเจ้าของบ้านโดยแท้จริงนะครับเพราะว่าเป็นสไตล์ที่ฉีกไปจากบ้านเดิมๆที่เคยอยู่อาศัยกันนะครับ ข้อที่สอง สูงโปร่งอากาศถ่ายเทได้ดีเนื่องด้วยบ้านทรงนอร์ดิกนะครับเป็นทรงที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนอาคารที่เป็นแนวตรงจากหน้าไปจนหลัง ดังนั้นเนี่ยการออกแบบบ้านทรงนอร์ดิกนะครับสามารถทำให้ข้างในเนี่ยสูงและโปร่ง หรือบางคนเนี่ยอาจจะออกแบบให้ไม่มีฝ้าเป็นอาคารโล่งโปร่ง หรือยกฝ้าให้สูงขึ้นเป็นพิเศษก็สามารถทำได้นะครับและที่สำคัญคือเนื่องด้วยว่าอาคารเนี่ยไม่ได้มีความซับซ้อนมาก ดังนั้นอากาศที่จะถ่ายเทจากหน้าบ้านไปหลังบ้านหรือหลังบ้านมาหน้าบ้านหรือด้านข้างก็แล้วแต่เนี่ยมักจะเกิดการถ่ายเทของอากาศได้ดีทำให้ตัวอาคารเนี่ยสามารถถ่ายเทความร้อนได้ดียิ่งถ้าเรามีต้นไม้นะครับบริเวณรอบบ้านก็จะยิ่งทำให้อากาศภายในเนี่ยสดชื่นมากขึ้นสังเกตได้เลยว่าพื้นที่รับแสงนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้าต่างหรือรอบบ้านนะครับสามารถรับแสงได้เยอะนะครับเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่เราสามารถปรับเปลี่ยน landscape ได้รอบๆตัวบ้านนะครับข้อที่สามสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบบ้านทรงนอร์ดิกนะครับเป็นบ้านที่มีรูปลักษณ์ชัดเจน สามารถทำให้สูงโปร่งได้ ดังนั้นเนี่ยตัวอาคารเองนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยแบบนี้ เป็นร้านกาแฟร้านอาหารที่สามารถออกแบบให้ข้างในสูงโปร่งนะครับเข้าไปแล้วรู้สึกผ่อนคลาย เข้าไปแล้วสามารถมองเห็นทุกอย่างภายในได้เหมือนโชว์รูมสามารถประยุกต์ได้หลายรูปแบบ หรือสำหรับบางอาคารนะครับสามารถไม่มีแนวเสาแนวกลางได้นะครับเดินโครงให้เป็นโครงทรัสเป็นอาคารโล่งยาวไปเลย ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน เนื่องด้วยว่าตัวอาคารเนี่ยสามารถประยุกต์ในเรื่องของงานออกแบบงานวิศวกรรมได้หลายรูปแบบ จึงเป็นที่นิยมนำไปเป็นแลนด์มาร์คของหลาย ๆ ที่อาจจะไปอยู่ในบริเวณที่เป็นสวน หรือเป็นร้านอาหาร หรือตามภูเขา หรือตามแหล่งธรรมชาติต่างๆ ก็จะยิ่งทำให้เป็นจุดดึงดูดลูกค้าเข้ามาทานอาหารทานกาแฟในร้านของท่านได้ดียิ่งขึ้นเนื่องด้วยว่ารูปทรงที่โดดเด่นประยุกต์ได้หลายรูปแบบนะครับ แน่นอนครับเมื่อมันมีสามจุดเด่นแล้วเนี่ยก็จะต้องมีสามจุดด้อยด้วยเช่นกัน จุดแรกก็คือชายคาสั้น หรือไม่มีชายคาทำให้เกิดคราบน้ำบริเวณผนังทั้งซ้ายและขวาที่บริเวณจุดน้ำลง รวมถึงฝนนะครับที่สามารถสาดเข้าสู่หน้าต่างด้านข้างเนี่ยได้ง่าย ยิ่งถ้าเป็นหน้าต่างที่ไม่ได้มีระบบกันน้ำที่ดีเนี่ยน้ำอาจจะเข้าสู่บริเวณภายในเนี่ยได้ง่ายด้วยเช่นกัน นี่คือจุดด้อยข้อที่หนึ่ง
เฮียถามแทรกหน่อยสิ บางคนเขาไม่รู้ว่าทำไมนอร์ดิกถึงต้องใช้ขาสั้นอะ
เนื่องด้วยว่าทรงนอร์ดิกเนี่ยเป็นสไตล์ที่เราหยิบยกมาจากทางยุโรปในเรื่องของการรีดหิมะไม่ให้ตกอยู่บริเวณชายคาอาจจะทำให้ชายคาหักได้หรือเขาต้องการให้เป็นทรงแหลมสูงเพื่อให้หิมะเนี่ยไม่ได้เกาะอยู่บนหลังคานะครับสามารถรีดลงมาได้อย่างรวดเร็วนี่คือจุดที่สำคัญของการที่ออกแบบทรงแบบนี้เมื่อเราหยิบยกทรงเนี้ยมาอยู่ในพื้นที่ที่มีฝนตกชุกอย่างบ้านเราอาจจะทำให้เกิดคราบน้ำบริเวณผนังข้างบ้านได้
ทีนี้บางคนเขาก็ประยุกต์ให้ชายคามันยื่นออกมาหน่อยมันก็จะกลายเป็นจั่วนอร์ดิกประยุกต์ใช่ป่ะเฮียก็คือจะไม่แท้ true
ครับ
เอาเฮียแล้วปกติถ้าเป็นนอร์ดิกสไตล์แท้ๆหน่อยเนี่ยชายคามันจะยื่นมาประมาณไม่เกินกี่เซน
ที่ทำกันโดยส่วนใหญ่ชายคานะครับก็มักจะยื่นออกมาไม่เกิน สิบเซนติเมตรขึ้นอยู่กับตัววัสดุที่เราเลือกใช้ถ้าเป็นเมทัลชีตหรือเป็นกระเบื้องคอนกรีตเราก็มักจะให้ตัวหลังคายื่นออกมานะครับอยู่ที่ไม่เกิน สิบเซนติเมตรโดยประมาณเนื่องด้วยว่าเหตุผลในเรื่องของฝนที่จะสามารถสาดเข้าไปได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ยื่นชายคาออกมาเลยแต่ถ้าเป็นตัววัสดุที่เราต้องการไม่ให้มีชายคาเลยแม้แต่น้อยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ shingle roof เนื่องด้วยว่าตัวเนื้อวัสดุเนี่ยสามารถปิดบริเวณขอบได้เลยโดยที่น้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะสาดเข้าไปข้างในได้ดังนั้นเนี่ยความหดสั้นยาวของตัวชายคาเองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัววัสดุด้วยเช่นกันนะครับจุดด้อยข้อที่สองของบ้านทรงนอร์ดิกเจ้าของบ้านนะครับจะต้องเตรียมงบเผื่อสำหรับตัวบ้านเนี่ยสูงกว่าบ้านปกติทั่วไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันเนี้ยขึ้นอยู่กับตัววัสดุที่ท่านเลือกใช้ด้วยนะครับยิ่งถ้าเป็นวัสดุที่พรีเมียมขึ้นแพงขึ้นอาจจะไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะสูงไปมากกว่านั้นนะครับแต่โดยปกติเฉลี่ยจะสูงขึ้นกว่าบ้านทรงปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องด้วยว่าตัวบ้านเนี่ยมีความยากมากขึ้นและที่สำคัญคือมีความสูงมีความโปร่งการทำงานในแต่ละส่วนเนี่ยจะต้องเตรียมงานไว้ให้พร้อมเพราะว่าไม่งั้นตัวบ้านของท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้งบประมาณในการเตรียมงานเหล่านี้จึงมีราคาที่สูงกว่าบ้านทรงปกติทั่วไปจุดด้อยข้อที่สามก็คือมีข้อควรระวังหลายๆข้อในการทำบ้านทรงนี้ดังนั้นการหาช่างที่มีความรู้ความชำนาญและมีความเชี่ยวชาญในการทำบ้านทรงนอร์ดิกเนี่ยก็จะน้อยตามลงไปด้วยแต่แน่นอนความรู้สามารถหาเพิ่มเติมได้สามารถเรียนรู้ระวังในจุดที่ควรระวังได้แต่ถ้าเราเลือกช่างที่ไม่เคยมีประสบการณ์หรือไม่เคยมีความรู้ในบ้านทรงนอร์ดิกเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของสามจุดที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้และบ้านของท่านอาจจะมีปัญหาถึงขั้นแก้ไม่ได้หรือแก้ยากนะครับและนี่ก็คือสามจุดเด่นสามจุดด้อยของบ้านทรงนอร์ดิกที่เจ้าของบ้านจะต้องเป็นผู้เลือกถ้าเลือกแล้วถูกใจเลือกแล้วได้ช่างดีมีงบประมาณที่เพียงพอท่านก็จะได้บ้านที่ถูกใจท่านสมใจท่านสวยโดดเด่นใครผ่านไปผ่านมาต้องถามหาใครผ่านไปผ่านมาต้องหยุดมองแต่สามจุดเด่นสามจุดด้อยเช่นกันถ้าท่านเลือกพลาดเลือกผิดบ้านของท่านอาจจะไม่ใช่บ้านทรงนอร์ดิกอาจจะเป็นบ้านที่มีความผิดพลาดเกิดอยู่บริเวณรอบบ้านเห็นเด่นชัดไปด้วยเช่นกันนะครับ